สวัสดีครับทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะครับกับมุมมองน้ำมันนะครับประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นศุกร์สุดท้ายของเดือนแล้วนะครับที่จะสามารถใช้ในการเทรดได้เนาะเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตแผนต่อจากเมื่อวานนี้กันนะครับแผนที่ให้ไว้เมื่อวานนี้นะครับมีอยู่ สาม โซนด้วยกันเนาะให้มุมมอง buy ไว้นะครับก็จะมีที่ราคา เจ็ดสิบสองจุดเก้าสาม นะครับแล้วก็ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่หนึ่ง และสุดท้ายนะครับที่จะพิจารณา buy เนาะก็อยู่ที่ เจ็ดสิบจุดหกหก นั่นเองนะครับโดยที่เมื่อวานนี้นะครับราคานะครับมาใช้โซนแรกของเรานะครับแล้วก็มีการ confirming เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองเนาะก็คือถ้าพี่ๆคนไหนนะครับมีชุดความรู้เนาะของคอร์สที่อยู่ใน Bravo Trade Academy เรานะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์ส Super Hidden นะครับคอร์สของฝั่งโครงสร้างนะครับสามารถใช้ confirm ได้นะครับณจุดนี้ทำให้สามารถเทรด buy ขึ้นมาได้นั่นเองนะครับแล้วก็บวกกันมาสวยๆเลยนะครับใครได้กำไรจากชุดนี้มานะครับยินดีด้วยนะครับส่วนตัวเองก็ได้มาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เห็นพี่ๆนักเรียนของเรานะครับได้มาเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับทีนี้ครับด้วยความที่วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์สุดท้ายเนาะของเดือนนี้แล้วนะครับที่จะสามารถเทรดได้นั่นเองนะครับด้วยความที่วันจันทร์หน้านะครับเป็นวันที่ ยี่สิบห้า เนาะยี่สิบห้า นี้เดี๋ยวเรามาดูปฏิทินกันก่อนนะครับอย่างที่รู้กันดีเนาะวันที่ ยี่สิบห้า นะครับทุกคนจะตรงกับช่วงของคริสต์มาสนั่นเองนะครับสัปดาห์หน้านี้เนาะวันจันทร์นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันหยุดของแบงค์ด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ volume ตลาดไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ทางฝั่งของโบรกเกอร์ที่เราเทรดเนี่ยก็น่าจะหยุดพักแล้วนะครับก็ตั้งแต่คริสต์มาสไปนะครับจนถึงปีใหม่เนาะทำให้วันนี้นะครับมุมมองในการเทรดที่ติจะให้ไว้นะก็จะให้เป็นภาพใหญ่ๆไว้ก่อนเนาะแล้วก็ถ้าใครยังคง run run กำไรจากชุดของไม้นี้อยู่นะครับก็วันนี้อาจจะพิจารณานะครับแบ่งเก็บปีนี้ทั้งหมดแล้วก็นำกำไรส่วนนี้นะครับไปใช้ชีวิตกันเนาะเดี๋ยวมาอัปเดตกันก่อนนะเดี๋ยวพามาดูในภาพของ Day กันก่อนแล้วกันครับ Day เมื่อวานนี้นะครับเป็นการปิดรูดไส้กลับขึ้นมาเนาะเป็นแบบปิดเขียวนะครับรูดไส้เนาะในชุดนี้นะครับแล้ววันนี้เปิดมาก็เขียวต่อนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นนะครับจุดของวันนี้นะครับพิจารณาจุดโซนใหญ่ๆเนาะจุดโซนใหญ่ๆนะครับก็ถ้าเป็นภาพของ Day นะครับก็ยังมีโอกาสนะครับที่ราคาจะปรับตัวลงมาที่ คิว เอ็ม อยู่เนาะถ้ายังไม่ได้มีโครงสร้างใหม่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ในของฝั่งของ Day นะครับยังไม่ได้เข้าเงื่อนไขของการเป็นเทรนขาขึ้นที่สมบูรณ์แล้วกันนะถ้าพี่ๆในคอร์สจะเข้าใจนะครับและทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับที่ภาพของ สี่ ชั่วโมงนะครับด้วยความที่ หนึ่ง ชั่วโมงเนาะรอ คิว เอ็ม นะครับจะอยู่จุดข้างล่างนะครับแล้วก็ของ สี่ ชั่วโมงนะครับโซนตรงที่เราใช้เมื่อวานนี้ก็ยังรับไว้อยู่นั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นครับตรงจุดนี้นะเดี๋ยวขอลบไปก่อนเลยเนาะจุดแรกที่เราจะรอนะครับรอ คิว เอ็ม ข้างล่างนะครับและจุดถัดไปนะก็คือเป็นจุดของภาพนี้ครับที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้นั่นเองเนาะถ้าเบรกขึ้นไปแล้วม้วนตัวลงมานะครับให้เราได้เทรด คิว เอ็ม buy ขึ้นไปอีกชุดหนึ่งเนาะก็จะทำให้ตรงจุดนี้สามารถพิจารณาเทรด buy ได้อยู่เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับและส่วนของแนวรับถัดไปนะครับตรงชุดนี้เนาะที่ตีไว้นะครับนี่น่าจะเป็นของ สี่ ชั่วโมงตรงนี้แหละที่ตีไว้ให้เมื่อวานนี้นะครับเป็นชุดกรอบใหญ่ตรงนี้นะครับแต่ พอ drop ลงมาดูแล้วครับเดี๋ยวเลยมาสังเกตเห็นว่าจุดที่มีนัยยะมากกว่าน่าจะเป็นของชุดเล็กตรงนี้นะครับก็เป็นของหนึ่งชั่วโมงนั่นเองครับที่สามารถรอรับได้เช่นเดียวกันนั่นเองเนาะถ้าในมุมมองนี้ครับมีโอกาสเกิดภาพไหนได้บ้างนะก็มีโอกาสเกิดการปรับตัวลงมาแบบนี้เนาะถ้าแบบปรับตัวขึ้นมานะครับแล้วตรงนี้เขาไม่ได้เบรกขึ้นไปเนาะทำ คิว เอ็ม ให้เรานะครับมีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงมาใช้โซนข้างล่างแล้วก็ปรับตัวเด้งขึ้นได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับแต่ถ้าชุดข้างล่างเอาไม่อยู่เนาะเราจะไปรอชุดถัดไปข้างล่างนี้เลยนะครับและทีนี้ครับจุดของฝั่งขา sell บ้างล่ะเนื่องจากว่าของ day เนาะยังไม่ได้เป็นเทรนขาขึ้นที่สมบูรณ์ใช่ไหมแต่ปรากฏว่าของสี่ชั่วโมงเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นที่สมบูรณ์แล้วนะครับและตอนนี้นะครับถ้าดูจากโมเมนตัมเนาะถ้าดูจากโมเมนตัมนะครับจุดของการเทรดหน้า buy นะครับในของสี่ชั่วโมงเนาะไม่ได้ปลอดภัยมากนักนะครับโซนสี่ชั่วโมงตรงนี้เนาะอาจจะต้องรอ confirm นะครับในรูปแบบของ คิว เอ็ม นะครับหรือถ้าพี่ๆคนไหนเนาะอยู่ในคอร์สของ Bravo Trade Academy เรานะครับก็จะมีคอร์สต่างๆนะครับที่สามารถใช้กลยุทธ์ในการ confirm ของแต่ละเทคนิคได้เลยนั่นเองเนาะก็แต่ถ้าให้หลักๆนะครับก็จะมองว่าเป็นภาพของการรอ คิว เอ็ม ดีกว่านะครับจะปลอดภัยมากที่สุดเนาะเพราะฉะนั้นครับวันนี้ก็จะให้แผนไว้ประมาณกรอบเดิมเลยนะครับไม่มีอะไรมากเนาะนี่นะครับก็จะมีจุด buy ตรง คิว เอ็ม นะครับแล้วก็จุดรอรับข้างล่างนะครับก็กรอบโซนอาจจะอยู่แถวๆใกล้ๆเดิมด้วยเช่นเดียวกันเนาะเดี๋ยวเราค่อยอัปเดตสวิงกันนะครับในการกาง คิว เอ็ม เนาะก็กางจาก swing low นี้ครับขึ้นไปทำ high ที่ชนะ high ก่อนหน้าได้แบบนี้เนาะแล้วเราก็มาใช้ค่าที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับในการเข้าเทรดนั่นเองเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับพี่ๆทุกคนก็สุดท้ายนี้นะครับปีใหม่นี้เนาะจะสิ้นปีกันแล้วนะครับพี่ๆได้ตกผลึกอะไรกับการเรียนรู้ในการเทรดของเราบ้างนะครับใครได้เรียนรู้อะไรกันบ้างนะคอมเมนต์ใต้ข้างล่างให้หน่อยนะครับเพราะว่าถ้าสมมติมุมมองน้ำมันมุมมองทองคำหรือแม้แต่มุมมองดัชนีต่างๆนะครับที่ทาง Bravo อัปเดตให้เนาะถ้ามีประโยชน์นะครับฝากคอมเมนต์นะครับว่าเป็นประโยชน์ให้หน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กดติดตามพวกเรานะครับ Bravo Trade Academy ไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ